มึงมึงคานมาหาน้องกูดิมึงอะ
เชี่ย
ย่องมาย่องมาคานมา
สัตว์
ขนาดนี้เลยเหรอครับ
พอแล้วมั้งไอ้เหี้ยเกินไปเปล่าไอ้สัตว์
เดี๋ยวครับคุณลุงสวัสดีครับ
พอพอก่อนเดี๋ยวมั้งไอ้เหี้ย
อะไรนะครับลุง
ร้อยหมด
แล้วมึงอ่ะไม่อยากมาอยู่กับกูเหรอ
ใช่ มันต้องยอมอ่ะ
มึงเคยเห็นโซโลก็หมวยมีฮอกปะ feel feel แบบมันเลยเว้ยที่มึงทำอ่ะซึ้งใจเว้ย
ใช่ ยอมไม่ฟันอ่ะ
เก็บไว้ในใจเพื่อน
เรายังรักกันอยู่หรือเปล่า
ไม่อ่ะ พี่ขายจิตวิญญาณให้กับรถซิ่งไปหมดแล้ว
เอ๊ะไอ้เหี้ยถูกใจกูเลยอ่ะไอ้สัตว์
มานี่ได้บ่อย
เหี้ยน้ำตากูไหลว่ะเหี้ยเวลาโดนเห็นคนโดนแทงต่อหน้ามันไหลจริงนะเว้ย
นี่มึงไม่รักคนในแก๊งมึงเลยเหรอวะบอล
ในแก๊งก็ต้อง ผมว่าเชื่อว่าแปะน่าจะโอเคครับ การที่ตัวเองโดนแทงแต่ว่าแก๊งอยู่ได้ครับ ดีกว่าแก๊งโดนแทงทั้งแก๊งครับ
ยอด
บ๊อบบ๊อบบ๊อบ
ไปตีพวกพี่ทำไมครับ ตีไปเราสู้พวกพี่ไม่ได้
มึงก็ชุบมาแทงเรื่อยๆดิจนกว่า
มึงก็บอกดิตั้มสู้กูไม่ได้แม้แต่นิดเดียว
เรื่อยๆแล้วแทงอะกลัวเป็นแค่
เรื่อยๆเลยเหรอ
ไม่ครับพี่
เราเองก็ไหวชักดิ
ไม่เก่งครับ
พวกพี่อีกไหมครับพี่ให้พวกพี่พอใจครับ ตอนนี้พวกผมไม่ไม่มีอะไรนะครับ สู้ก็ไม่ได้ด้วยครับ
และถ้าวันที่มึงสู้ได้บอลมึงว่าไป
มึงไปชุบมาแล้วแทงเรื่อยๆอ่ะ
ถ้าชุบเรื่อย
ไม่มีวันนั้นหรอกพี่เขาเป็นโอ้ใหญ่โตขนาดนี้ผมจะเอาอะไรไปสู้อ่ะ
เอ้ยเปลืองแต่ว่ามึงมึงลองดู
ไม่อยากเอา
แขนนะ
โอเคครับได้ครับ
ลองเดี๋ยวเลย
หลีกดิหลีกดิเอ้ยหลีกหลีกดิเดี๋ยวมันเฮดหลีกดิ
ครับ
เอาน้องบอลยังยืนมึนอีกเดี๋ยวกูตบ
ถ้าไอบอลมันผ่านตรงนี้ไปได้ความอดทนมันสูงมากเลยนะโตขึ้นเยอะเลยอะถ้าเป็นไอบอลมาก่อนเนี่ยคือแบบไอ้นี่แล้วนะคือแบบใส่แล้วนะ
ไม่ออกละ
ไอบอลมันรู้จักแบบหลีกแล้วอะ
ที่ผมออกละ
มึงมึง
โตขึ้นเยอะ
มึงมึงคานมาหาน้องกูดิมึงอะ
เชี่ย
ย่องมาย่องมาคานมา
สัตว์
ขนาดนี้เลยเหรอครับ
โอ้ยเฮียนี่เกินคาด
น่าจะพอแล้วมั้ง
เฮีย
แทงนี้ก็เละแล้วครับ
เฮ้ยไอ้หนุนเรียกแล้ว
เฮียโอ้โหไอ้สัตว์ไอ้บอลจะหลุดนะน้อง
เอาดื้อดื้อไอ้เหี้ยนี่ดื้อจัด
คานมาคานมา
สัตว์
ย่องมาดิย่องมาดิก้มหัวมา
โอ้ยสัตว์ไม่กูไม่ได้ใส่ไฟเลยเฮียกูบอกให้แทง
อยู่มันเป็นจริงไงเนี่ยผิดที่ผิดทางอ่ะ
เฉย
เพื่อนผมมันคานไม่เป็นนะครับพี่
ย่องมาดิย่องมา
ย่องมาย่อง
อ๋อย่อย่อย่อแบบนี้
เออย่อไป
มุดมุดหัวมา
เห่าเห่าบล็อกบล็อกอะเห่าบล็อกบล็อกเอาดิ
เหี้ยสงสารว่า
ย่องต่อย่องต่อแล้ว
ไอ้หนุนมึงเดินไปไอ้หนุนมึงเดินเดินเดินหลบไปอีกดิเดินหลบไปอีกเดินเดินหลบไปแล้วเรียกเรียกใหม่
ก้มหัว
ความคิดแก๊งเราจริงเหรอเนี่ย
เรียก เรียกเรียกเรียกตามดิเรียกตามดิเรียกตามดิตามเลยเนี่ย
มาใกล้ๆดิมาใกล้ๆดิ
ย่องมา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 เร็ว
มาดีๆมาดีๆมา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 
ความคิดแก๊งเราจริงเหรอเนี่ย
ย่องมา
พอแล้วมั้งไอ้เหี้ยเกินไปเปล่าไอ้สัตว์
เดี๋ยวครับคุณลุงสวัสดีครับ
พอพอก่อนเดี๋ยวมั้งไอ้เหี้ย
ไม่น่าใช่ความคิดที่จะชักนะเนี่ยพอชักมาอยู่กูกูไม่เคยให้ให้ใครทำอย่างนี้นะไอ้สัส
เอ้ยทำไมใครใครป้าความคิดปะวะแก๊งเราอะ
ไม่กูบอกให้ชุบแล้วแทงเฉยๆสัตว์แต่ไม่ใช่คานเป็นหมาไอ้เหี้ย
พี่พอใจหรือยังครับ บอกครับ
ทำไมไม่เห็นที่คุยกันไว้เลยครับพี่ลุง
กูให้มึงชุบแล้วแทงไม่ได้คานเป็นหมาไอ้สัตว์
เอาว่าเดี๋ยวปล่อยให้เดินสะดวก
โอ้ยเหี้ยความคิดใครเนี่ย
ครับพี่ขอโทษนะ
เลยเรื่องมันก็นานแล้ว
โอ้ยเหี้ยโอ้ยสัตว์อย่างเหี้ยเลยสิหายอ่ะ
ไม่เป็นไรครับสร้างสร้างแรงแค้น
แต่แรงแค้นมาเต็มอ่ะกูบอกเลยสัตว์
ครับพี่เป็น
ลุงครับ ตอนนี้เจ็ดเยียจะขาย
บุญคุณมากเลยครับที่ผู้พี่ปล่อยผมครับ
บ้าน
ครับพี่ขอบคุณจากใจจริงครับพี่
เดี๋ยวถามบอสผมก็ได้ครับ
ผมไม่รับหลังเขาอยู่แล้วพี่ไปรับหลังพี่เขาทำไม
เฮ้ยเจ็ดเยียจะขายบ้านเหรอ
ติดแก๊งเรามันขนาดนั้นเลยมันความคิดแก๊งเราจริงเหรอ
เฮ้ยเจ็ดเยียมันจะขายบ้านเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้ว่าไม่รู้ใช่ครับ
ใช่ผม
เมื่อกี้ผมไปกับหน้าบ้าน
ทำไมอ่ะไอหวังมันไปแล้วเหรอไม่ไหวเหรอ
เขาบอกว่าอยู่ไม่ได้ครับ
โอ้ยใช่เหรอ
เขาบอกมันจะขายพรุ่งนี้แล้วไม่รู้จริงเปล่ารอดูพรุ่งนี้
แล้วมันอยู่บ้านหวังอ่ะ
บล็อกอยู่อยู่ที่อื่นนะประเทศอื่น
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวว่ากัน
โอเคครับผมครับ
ไอหวังจะขายบ้านไอ้แจ็ค
ทำไมครับ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ทำแล้วครับแก๊งอ่ะ
น่าจะไม่ไหว
ผมรู้ครับลุงผมรู้ครับผมรู้
ทำไมวะไอบอล
คนในแก๊งมันออนน้อยผมไปคุยกับพี่ตีอยู่วันนั้นน่ะพี่ตีก็นั่งฟังความคิดเห็นไอ้หวังอยู่ครับก็คือเหมือนเหมือนแบบว่าหวังก็ไปเล่นประเทศอื่นแบบบ่อยอย่างเงี้ยแล้วคนในแก๊งมันก็จืดจางลงเรื่อยๆไม่มี moment ไม่มีกิจกรรมให้แก๊งเหมือนอยู่ไปฟาร์มไปเรื่อยๆรอวันตีอย่างเงี้ยครับมันก็เลยดูแบบจืดจางอย่างน้อยพวกผมยังพอมีมาเล่น airdrop บ้างมานั่นมานี่บ้างให้มันไม่เหงาแต่ของหวังคือไม่มีเลยครับลุง
แต่เอาตรงนี้ดีกว่าไหมเอาตรงนี้ดีกว่าไหม
ตรงไหนครับลุง
เนี่ยตรงเนี้ยกับที่เกิดขึ้นกับพวกมึงเนี่ย แค้นไหมแค้นจัดนะ
ก็แค้นอยู่แล้วเดี๋ยวครับลุงแต่ตอนนี้
คุณนึกถึงสมัยอะไรหรือว่าสมัยที่มึงให้มันคุกเข่าหน้าบ้านเอสซีอ่ะ
เออมึงจำได้ปะเออ
ได้ครับ
แล้วมันให้มึงคุกเข่าตอนที่มึงแพ้มันอะจำได้ปะแล้ววันเนี้ยมันให้มึงให้มันให้คนในแก๊งมึงอะคุกเข่าไปก่อนแบบคานไปหาก่อนแล้วแทงอะแล้วเรียกให้เห่าด้วย กูจะรอวันที่มึงกลับไปเอาคืนแบบนี้นะกูอยากเห็นนะบอล
รถประมูลเว้ยต้องตั้งใจ
มัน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 มีมีอยู่แล้วครับพี่มีอยู่แล้ว
รถประมูล
วันที่ผมเอาคืนอ่ะ
ใต้บ้าน
มันมันมีอยู่แล้วพี่ผมเอาหนัก
โตมึง
ตายตาย
โตดีกว่า
มึงโตมึงโตมากเลยมึงใจเย็น
ใต้บ้านจอดรถได้นะ
พวกมึงใจเย็นนะกูคิดว่ามึงจะหลุดแล้วนะ
ว่าไงนะตั้ม
ดักแชทดักแชทดักแชท
แค้นจัดเลยลง
กูคิดว่ามึงไม่ตะกี้เนี่ยกูคิดว่ามึงจะหลุดแล้วนะเว้ยมึงคิดว่า
มันไม่หลุด
ทำอะไรเขาไม่ได้แต่ว่า
ไม่ปกติ
ก็ต้องมีตีเขาอยู่แล้ว
ปกติปกติมึงมึงจะเป็นคนแบบไม่รู้ว่าจะสู้ไม่ได้หรือสู้ได้
เจ้ยไอบอลจะเอาหนักเลยเหรอไอ้เหี้ย
มึงมึง
ทำไมครั้งนี้มึงเย็นอย่างวะบอล
ผมไม่ได้หมายถึงพี่นะพี่
มึงหลุดอะปกติมึงจะหลุดอะแต่ตอนนี้มึงโตโตขึ้นเยอะเลยเฮีย
ไอ้เหี้ยเหี้ยนี่คือขยันฟังกันเหลือเกิน
เก่งเก่งเก่งโตขึ้นเยอะโตขึ้นเยอะภูมิใจกับมึงจริงว่ะ
ตีไปแพ้ลุงลุงก็น่าจะดูออกครับ
ไม่กูรู้ไม่เข้าใจเข้าใจเข้าใจว่าตีไปมันแพ้
ได้ เละ
แต่ปกติพวกมึงจะไม่ใช่แบบนั้น พวกมึงจะไม่สนโลกเลย แต่ตอนเนี้ยมึงแบบรู้อะมึงแบบเย็นอะมึงเย็นมากอะ
กลับมารอบนี้ไม่อยากแพ้นะลุง
เออ
อย่างน้อย
แสดงว่ามึงไปที่วัด
ขอสู้กับเขาแบบ
ได้ได้อะไรมาเยอะอะ
เต็มฝีมือ นั่นแหละครับลุงบทเรียนอ่ะปนโดนครั้งหนึ่งก็ซวยอ่ะ
อืม
ตอนนี้อ่าถ้าเกิด อาร์ พี เขาแบบ limit สุดแล้วเขายังหนียังไม่สู้อย่างนี้แบบแบบไม่สู้ไม่ไม้
ไม่มันมันมันจะโดนมันจะโดนเก็บตังค์ไปเรื่อยๆเนี่ยตอนเนี้ยเขาถ้าเขาถ้าเขาไม่
โอเคครับลุง
fight กับมึงในหกชั่วโมงอ่ะเขาจะโดนเก็บตังค์เรื่อยๆป่ะถ้ามึงจำไม่ผิดอะ
ต้องต้องต้อง fight แบบแบบกี่คนนะครับลุง
ต้อง fight แบบ
รูปถึงลงทวิตเลย
นี่ไงถ่ายรูปนี่ไง
อ๋อนี่ไง
มันเล้าเราแล้ว
มึงก็ไปดิไอ้เหี้ย
ว่าเราไปขึ้นกัน
ไปดิ
เก็บความแค้น
ไปเลยไป
ไปดีกว่า
ขึ้นรถดีกว่า
แล้วมึงอ่ะไม่อยาก
ขึ้นรถไป
ไปเลย
คาบ้านเลยไป
ไอ้ลุงไอ้ลุงกูไปด้วยลุงกูไปด้วย
บอล
อะไรนะครับลุง
ขึ้นรถหมด
แล้วมึงอ่ะไม่อยากมาอยู่กับกูเหรอ
ของก่อน
กูพามึงเอาคืนได้นะ
มีของ
เบลก่อนบ้างเออเลเบลก่อนได้ไหมเลเบลก่อน
พามึงเอาคืนได้นะ
ไปเลยไปเอาของนะเซ็ตถุงศพอะไรไว้ด้วยนะ
ฟังกูเลเบลล่างนะพูดแล้วนะ
ไม่มีรถ
เฮ้ยมึงฟังนะตั้มเราเซ็ตถุงศพ
เอาว่ามึงค่อยคิดก่อนละกัน
ไปเนี่ย
ครับลุง
ตำรวจที่หกเลยว่ะไอ้เหี้ย
เผื่ออยากเปลี่ยน feel
มึงดิ้นกูไหมหารถขึ้นเลเบลล่าง
ไปพี่
มาขึ้นมาขึ้นมา
มาน้ำไปเอาน้ำก่อนนะพี่เอ็ม
เอาแค่เปพอ
ประเต้ไหนอะ
ถ้าอยากห่อมันไปทิ้งอ่ะ
กระเป๋าว่างหลายคันเอ้ยกระเป๋าว่างหลายคน
ลากไงก็ลากไม่เอ๋อลองตำรวจตีบ้านเราแต่
เออเอ็กเดี๋ยวเดี๋ยวไปขึ้นรถเอ็ก
รถกูบ้า
ประเต้มันไปตายไหน
รถกำกำมา
เสียงมันแบบใช้ได้อ่ะ เสียงมันแบบว่าน่าจะแบบสุดตอนเวลามันด่า
ขอโทษครับพี่
แต่ตะกี้นี้ผมนับถือใจมาเลยนะ ไอ้ไอ้นั่นอ่ะ ไอ้ใส่หมวกสีนั่นอ่ะ มันแบบยอมทำเพื่อให้แก๊งแบบไปต่ออะนับถือใจมาเลยนะ ที่แบบ ยอมอ่ะไอ้เหี้ยยอมคนปกติอ่ะการที่ทำแบบเนี้ยคือแม่ง คือเอาง่ายว่ามึงจะโดนแทงหรือว่ามึงจะโดนจบโลอ่ะ แต่สิ่งที่ไม่ควรทำอ่ะ คือคือไอ้ตะกี้เนี่ยคือการที่คานและเดินไปหาคนอื่นอ่ะ แต่ไอ้ไอ้คนตะกี้เนี่ยแม่งยอมทำเพื่อเพื่อไดมอนด์เฮดอ่ะ แม่งสุดจัดอ่ะ เหมือนโซโลก้มหัวให้ให้มีฮอกอ่ะไอ้เหี้ย feel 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 นั้นเลยนะเว้ย เหมือนโซโลก้มหัวให้มีฮอกอ่ะไอ้เหี้ยแบบ ยอมเพื่อเพื่อแก๊งอ่ะ นับถือใจอ่ะ feel แบบนั้นเลยอ่ะ
หมดงานตีเกาะหมดแล้ว
ทำไมมันมาช้ากันจังวะ
เซ็ตของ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 
พร้อมแล้วพร้อมแล้วโจ๊กเสร็จยังเสร็จแล้ว
เออคูมะคูมะ
ลุงมันมันอยู่แต่ในบ้านอย่างเดียวเลยอะลุงบอกให้มันออกมานัดไฟพวกผมได้ไหมลุง
กับคนบางคนเก็บ
กูจะไปบอกให้มึงได้เหรอ
ใจลุงว่าที่มาเปิดเลย
เหี้ย
มันอยู่ใต้อารัตลุงไม่ใช่เหรอครับเรื่องนี้
ได้นัดกูแต่กูไม่มีสิทธิ์ที่จะสั่งให้มันไปทำอย่างกูอย่างนี้ได้ได้บอลไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเขาไม่เพื่อไก่เกลี่ย
มึงเอาสมองส่วนไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
รถคันนี้สวยจัดเลยว่ะดับเบิลเฮด
มึงก็อยู่ใต้อารัตกูไม่ใช่เหรอบอล
ขนาดขนาดพี่ตีใช่ครับ
บีเอ็มเนี่ย
กูก็มีหน้าที่แค่ไก่เกลี่ยให้พวกมึงเฉยๆตอนเวลามึงเรียกโดนเรียกพันล้านอ่ะไอ้บอลเลย
ลุกลุก
ถึงผมเรียกเขาหรือเขาเรียกผมครับลุง
ถ้าเขาเรียกมึง
ฮัลโหลครับในนี้มีใครมีกาแฟ
อันนี้น่าชนะใสๆครับตอรี่เนี้ย
ไอ้กลัวเพื่อนเราน่าจะมีปัญหากัน
ฮัลโหลครับพี่ชายมีกาแฟไหม
มันช้าไปหมดเอ้ยมันมัน
ไม่ไม่มีครับ
อะไรอ่ะ
ไม่มีพี่ชายครับมีมีกาแฟ
เฮ้ยพวกมึงรีบรีบขึ้นรถแล้วก็รีบรีบจัดของแล้วขึ้นรถเร็วๆ
ผมไปเอากรอบแป๊บนึงพี่
เราไม่บวกในบ้านมานะบวกหน้าบ้านมานะ
มีกาแฟไหมครับ
เอาไงเว้ยสิ่งที่มึงจะอุ้มมันได้คือชนะไฟแล้วรีบห่อทั้งหมดอ่ะ
ลุงมีกาแฟไหมครับ
กูไม่มีเหี้ยมึงเห็นหน้ากูเหมือนคนขายกาแฟมั้งไอ้สัส
เออ
คือตอนนี้พวกผมพวกผมพวกผมไม่ได้เอาห่อไม่ได้เอาห่อมาเลยอะลุง
สี่หกเจ็ด
มึงก็ซื้อสิไอ้โง่อยู่เลเบลเนี่ยมึงก็ซื้อสิ
นี่ไง
ทุกคนรีบรีบรีบเซ็ตของเซ็ตของให้เสร็จแล้วกลับบ้านไปเอาห่อเพิ่มแล้วก็ซื้อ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 ห่อไปเลยไปไม่ต้องเอาห่อเพิ่มแล้วซื้อเลยใครมีเงินแดงซื้อดิ
สรุปจะห่อใช่ปะ
เท่าไหร่อ่ะมันเท่าไหร่
สองพันห้าร้อยเงินแดงเลย
แปะไม่เป็นไรด้วยแปะ
ไม่เป็นไรครับพี่ผมทำเพื่อแก๊งได้อยู่แล้ว
ไม่มึงทำให้กูเห็นเหมือนแบบโซโล
เออไอบอลมึงเชื่อป่ะเรารวบ
มีฮอกอะ
ใช่มันต้องยอมอ่ะ
มึงเคยเห็นโซโลก็หมวยมีฮอกปะ feel feel แบบนั้นเลยเว้ยที่มึงทำอ่ะซึ้งใจเว้ย
ใช่ยอมไม่ฟันอ่ะ
เก็บไว้ในใจเพื่อนจริง
ตอนมึงดูอ่ะเพื่อนเราไปไหนเยอะแยะวะ
เฮ้ยเพื่อนหายไปไหนหมด
ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือน
มันไม่ไม่รู้เรื่อง
ฉันหน่อย
คูมะรู้จักไหมคูมะ
รู้จักครับลุง
เยอะเลย
ขึ้นรถขึ้นรถแล้วไปเอาห่อที่บ้านดิ
จะกลับยัง
กลับกลับกลับไปบ้านรอบนึงแล้วก็ไปบ้านมาเลยทีนี้ไปเอาห่อแล้วก็ไปบ้าน
โจมึงพิมพ์ดิ บอกดิว่ารวมบ้าน
ปัดแชทรวมบ้านก่อนมันหายไปไหนหมดอะคนเราอะรวมบ้านเสร็จแล้วก็ไปเอาบ้านไปตีบ้านมันเลยเอาระเบิดด้วยไป
มีนอนหมูมั่งดูจากตรงแล้วไปนะไป
ไปไปลุงครับ
อันนี้มึงอยู่แก๊งไหนมาก่อนน่ะ
ผมอะอยู่หลายแก๊งครับลุงแต่ว่าผมอยู่ก็ส่วนมากก็อยู่เวทครับลุง
เย็ดไอ้เหี้ย
ครับ
โอ้โหว่าเรื่อง
อะไรวะ
ยังไงวะ
เออไอ้เหี้ยอุ้มได้แค่คนเดียวใช่ไม่เป็นไรเหี้ยไม่เออวันนี้ก็เออพรุ่งนี้ก็ได้ไปเถอะไปหน้าบ้านเถอะ
เฮ้ยนี่ใครไอ้บาโค้เหรอรถใครวะ
ครับผมเช่ามาครับ
เช่าอะใครอะ
เช่ากับพี่ม็อกมาครับ
ไอ้บาโค้เหรอเย็ดเค
ใช่ครับ
เฮีย ปล่อยเช่าสามสี่วันละห้าล้านได้ปะวะ โอ้โหขับรถอะไรเดียไอโดมดอย
ขอโทษครับ
ไอ้เหี้ยมึงค่อยๆเลี้ยวก็ได้บ้าง
อืมขอโทษครับ
รีบไปไหน
จะไปขายยา
เออมึงก็ไม่ต้องรีบเดี๋ยวสัตว์เลี้ยวตัดหน้าเดี๋ยวก็ตกน้ำหรอก ไม่ผมพูดถึงหมายโซโลไงโซโลที่ไปก้มหัวให้มีฮอกครับ มัน feel ประมาณแบบยอมทิ้งศักดิ์ศรีตัวเองอะ ที่แบบว่ายอมให้แบบ คนที่อยากชนะสอนให้อ่ะ feel แบบนั้นเลย คูมะก็ได้แต่ว่าผมคิดว่าน่าจะเป็นโซโลที่แบบก้มหัวให้อ่ะ ยอมคุกเข่าก้มหัวเพื่อให้ได้ฝึกฝนแบบเพื่อให้ได้ไปต่อแบบยอมยอมแบบเพื่อเพื่อจะทำให้ลูฟี่ก็เหมือนแบบทำให้บอลอะ แต่บอลไม่ใช่ลูฟี่ครับคือบาร์กี้ ก็เป็นลูกรัก
บ้านมันออกมาไปบ้านมาเร็วเพื่อนเพื่อนจะบวกแล้วเร็ว
คนที่ดูไม่ดูวันพีซหรอกูบังคับให้ไปดูได้ไหมไอ้เหี้ยใครที่ไม่เคยดูอะบังคับได้ปะ ขอร้องแหละไอ้เหี้ยดูกันทุกคนเถอะนะ ได้ไหม ขอร้องใครไม่เคยดูอะโคตรอิจฉาเลยนะผมอิจฉาคนที่ไม่เคยดูอะไอ้สัส อยากจะเอาสมองของมึงอะมาใส่สมองกูเหลือเกินนะกูแบบลืมตั้งแต่ตอนหนึ่งอะจนถึงตอนสุดท้ายจะไปนั่งดูทั้งวันเลยอะ
ประมาณเกือบสิบ
จะมุ่งหัวอย่างเดียวเลย
แต่ไม่รู้ว่าแอบในห้องอีกหรือเปล่านะ
ในกรมเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนเลย
ขึ้นมาไอ้เบิร์ดหลบก่อน
มึงลงมาได้เสี่ยว
เฮ้ยกูขอร้องอย่ากดเคสจนถึงอุ้มได้ปะ
มึงฟังนะมาเปิดเขาอย่างเท่ไอ้เหี้ย เย็ดเคอยู่ในรูไอ้สัส เปิดเขาอย่างเท่เย็ดเคอยู่ในรูไอ้หนูท่อเอ้ยแก๊งหนูท่อแต่หน้ากากหนูปะเนี่ย
ไปนี่แล้วไปไอ้โจ๊กเตรียมรอเลย
ประตูนะ ประตูตรงนี้ระวังระวังระวัง
เออไปเตรียมรอลงไปลงรอช่วยเพื่อนเร็ว
นั่นหมายถึงแบบตายให้หมดก่อนอะแล้วอุ้มเสร็จแล้วค่อยกดเคสอะไรประมาณนี้น่าจะสนุก ผมคิดว่ายังไงก็ไม่เอ๋อ
รอลูก
ถ้าสูตรแดงทำแบบที่ผมบอก
ไอ้ทุเรศมึงไม่ลงมา
บอลโดนกลับคนละสองหมื่นสองหมื่นสองหมื่น
วิ่งขึ้นไปข้างบนเลยวิ่งขึ้นไปข้างบนเลยอยู่ในกรงอยู่ได้
ไม่ต้องลงมาหรอกเดี๋ยวกูขึ้นไปหามึงไม่ต้องลงลงมาหรอก
สวนสัตว์สวนสัตว์ละเฮียมาหมดเลย
ไปไปไป
เอาแม่งดิ
เฮ้ยสูตรแดงนะมึงไม่กดเคสตอนมึงตายแล้วโดนห่อค่อยกดดิมึงจะหล่อมากเลยด้วยสูตรแดง
เดี๋ยว
เฮ้ย
งานมันก็ห่อ
มาดิ
เฮ้ย
โอ้ยเฮีย
อะไรอ่ะเฮียบ้อง ลุยดิ
ไปด้วยดิไปด้วยดิไปด้วยดิ
ลุง
ไหนโชว์ไปดิตัวอุ้มไดมอนเฮด
อ่าลุง ตำรวจมันเยอะลุงมันไหวเหรอ
มึงก็เล่นลายเขาสิเฮียเล่นยังไงก็ได้ต่อให้มึงจะโดนจับมึงก็ต้อง ทำยังไงก็ได้ที่ที่ตำรวจเล่นกับมึงยากที่สุดอ่ะสิ่งแรกเนี่ยตอนเนี้ยตำรวจไล่เคสมึงละยังไงก็ต้องไปบนเขา แล้วค่อยวนลงมานู่นนี่นั่นลองคิดดูดิ มึงเป็นตัวอุ้มไม่ใช่เหรอเนี่ย
ใช่ครับลุงแต่ผมเก่งอ่ะลุงมาด้วยผมเก่งอ่ะ
มึงจะเก่งแบบเฮียอะไรเราชิวๆ ไอ้แจ็คอะเคยทำวีรกรรมเนี่ยตำรวจคนเดียวเอ้ยตำรวจประมาณสามสิบคนอะใช้แท็กคันเดียวอะ อุ้มนะบนเขาอะ แล้วแล้วแบบไม่กลับบ้านด้วยนะ แล้วเอออะ ถ้าไอ้แจ็คทำได้ทำไมมึงจะทำไม่ได้วะ
ลุงพี่เขาโหดไง
ไม่มึงเดี๋ยวมึงก็โหดไงมันโหดกันทุกคนแหละ การเติมน้ำมันจะทำให้เกม ยังไงเมลอนเอ้ยใช่เมลอนเปล่าวะ ยังไงเมลอนน้อง
เอาจริงๆผมโคตรแค้นเลยลุงผมแบบผมแค้นมากเลยอะแต่ว่าผมต้องยอมเพื่อให้แก๊งเข้าแบบขึ้นไปเป็นใหญ่อะลุง
อืมมันก็ถ้าถ้าถามว่าทำถ้าดับเบิลเฮดยังอยู่อ่ะ แอล เค ก็โดนกดแบบมึงนี่แหละแบบนี้แหละกลับกันนะแต่ว่าตอนนี้มึงหายไป วอตไง ก็เลยพวกนั้นก็เลยมีเวลาแต่ถ้ามึงแบบมีแรงแค้นอยู่อะว่าพวกมึงก็สู้ได้เว้ย แต่ว่า team fight มึงต้องชนะเขานะแต่ว่ากูมองว่า แอล เค ตอนเนี้ยเก่ง เพราะว่าเขาเขาเจอมันทุกแก๊งแล้วอะตอนเนี้ยเขาเจอแบบซิก
เขาแข่งใช่ไหมครับลุง
ใช่เขาแข่งเขามีประสบการณ์อะ วิธีการอุ้มหรือว่าอะไรประมาณเนี้ย ต่อให้มึงมีทรัพยากรเท่ากันกูมองว่าตอนนี้มึงก็แพ้ แอล เค อ่ะ
ครับลุง มีกี่เคสอ่ะ อุ้มได้กี่เคสอ่ะไบร์ทนะเคสหนึ่งนะ มีเคสหนึ่งอ่ะ น้อยจังอ่ะทำไมน้อยจังวะ
จริงๆอ่ะไอเคสเนี่ยมึงไม่น่าอุ้มเลยกูบอกให้ ต้องรอแบบ
ครับลุง
อุ้มพร้อมกันทีเดียวอ่ะเพราะว่ามึงมึงไม่ได้มีรถซิ่งประจำตัวมึงก็ต้องมีรถซิ่งประจำตัวก่อนที่ไม่ใช่แท็กคันนึงรถประมูลสักคันอ่ะ ที่รู้ใจมันที่พร้อมจะเล่นเล่นตามใจมึงได้อ่ะ ว่าแท็กมันกูมองว่ามันมันหมดยุคไปแล้วอ่ะ
เติมได้ไหมครับลุงเนี่ย
ไม่รู้ว่าน่าจะได้มั้ง
มันไม่มีรถซิ่งเลยอะครับลุงนี่คันนี้ผมก็ยืมน้องมา ผมไม่มีรถเลยอะ
ก็ต้องเขาอ่ะตอนนี้รถรถแบบแต่ละคนมันมีประจำตำแหน่งแล้วไง
ยังขับ จี ที โอ กาชาใหม่อยู่เลยครับลุง
แต่ก็ฝึกเล่นเขาได้ที่นี่มันสายเขา เขามันยิงไม่ได้ขึ้นเนินอย่างเงี้ยตอนเวลาเหินมามันก็ต้องไม่ชนอ่ะ เหินยังไงก็ได้ถ่วงเวลาให้เพื่อนเยอะที่สุด เนี่ยแบบเนี้ยมันก็ถ่วงเวลาได้เยอะแล้วนะ ตำรวจมันก็น่าจะตามเคสมึงอยู่ แต่แต่อย่างพวกกูก็ใช้แท็กอุ้มกันนะ
เอาแล้วใครบอกกูให้ห่อมาเมื่อกี้อะ ไอ้ตั้ม ไม่มันมีคนบอกให้ห่อ ของเคสเนี่ยเหรอไบร์ท
ต้องหาเคสเพิ่มต้องบอกได้ประเด็นหาเคสเพิ่มเอา
สร้างเคสได้ปะล่ะเป็นสองเคสโคตรน้อยเลยอ่ะ
ใช่เนี่ยอย่างเนี้ยพวกมึงก็ช่วยอุ้มถ่วงเวลาได้มึงไงมึงก็ต้องรีบหาเคสก่อนที่พวกกูจะโดนจับ
สองเคสเองไบร์ทเฮียสองเคสโคตรน้อยเลยนะ ทิ้งเหรอ ทิ้งก็ได้นะถ้าทิ้งอ่ะสองเคสเองอ่ะ ตรงผมต้องทิ้งอ่ะเคสน้อยมากเลยอ่ะ
อืมก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ดีเหมือนกันนะ จะได้ไม่เสียเวลา เป็นการตัดสินใจที่ดี เพราะว่าอุ้มไปมันก็โดนจับอยู่ดี แต่ถ้ามึงมีบ้านอ่ะคือจริงๆอ่ะมึงถ้าถ้าอุ้มได้ใช่ไหม แถวเนี้ยไม่น่าเล่นหนึ่ง แต่แต่คือเขาหน้าบ้านมึงอ่ะโคตรดีเลยนะเว้ยบ้านมึงเป็นเป็นเป็นเนินเขาที่ดีมากนะ บอกลองบอกให้ทุกคนไปฝึกเขาบ้านดูเด็กว่าลงยังไงเข้าบ้านเลยนู่นนี่นั่นอ่ะ เพราะตรงเนี้ยมันมันได้แค่ถ่วงเวลาไงแต่ถ้ามึงจะแบบเน้นแบบหนีจริงๆอ่ะก็คือต้องเล่นแถวบ้าน
ลุง
แล้วก็เอาตัวหลุดมาจริงๆอ่ะสองเคสตะกี้นี่ไหวมึงแค่ออนอยู่ในบ้านรวมกันเยอะๆที่สุดใช่ปะแล้วก็ขับไปเข้าบ้านไปขับไปถ้าเข้าบ้านไปแต่ว่ามันจะเสี่ยงโดยการที่ปะทะกับตำรวจไง
ในบ้านคือไม่ไหวอ่ะเซตบ้านก็ไม่ไหวครับประตูก็ไม่มีให้ลุงตอนนี้ครับ
ต้องรอต้องรอใช้นี่หมด
ตอนนี้ให้ไปรวมไหนตั้ม
คนนี้เก่งเลยเหรอทุกคนคนเนี้ย รอแข่งจบครับถ้าแบบเล่นกับซิกซิก น่าจะนัวเนียอยู่ฮะ ไปส่งกูแถวบ้านมาหน่อยเดี๋ยวจะเอาสามสี่
ได้ครับลุง
อ๋อขับรถเก่งเลยเหรอคนเนี้ย เยสหนึ่งเคสเหรอคนนี้เป็นคนอุ้มเหรอเยสเค ของจริงจัด
เรายังรักกันอยู่หรือเปล่า
ไม่อ่ะพี่ขายจิตวิญญาณให้กับรถซิ่งไปหมดแล้ว
เอ๊ะไอ้เหี้ยถูกใจกูเลยอ่ะไอ้สัตว์ เย็ด เย็ด เหี้ยแล้วคนแบบนี้กูชอบด้วยไอ้สัตว์
เรายังรักกันอยู่หรือเปล่า
ไม่อ่ะพี่ขายจิตวิญญาณให้กับรถซิ่งไปหมดแล้ว
เหี้ยกินใจจัด จิตใจจัด